ใครกำลังจะติดต่อมานะคะ อิทธิพลนี้ภายใน สามสิบ วัน ใครจะติดต่อมาหาคุณ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ มาดูกัน เปิดไพ่สด ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ King of Wands ซี อี โอ ค่ะ อืม เหมือนคุณมีการรอคอยบางอย่างในเรื่องของงานหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นรอลูกค้าหรือว่ารอนายจ้าง มีแค่นี้แหละ อืม ตอนนี้หัวเราโฟกัสไปในเรื่องของการงานนะคะ Four of Cups ใช่ คุณรองานจริงๆด้วย คุณรอข่าวดีเกี่ยวกับการงาน คุณจะ อามีหนึ่งนะคะ จะมีงานติดต่อเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ คุณจะได้โปรเจกต์นี้นะคะ ได้โปรเจกต์มาเพิ่ม ได้งานที่สอง หรือว่าใครว่างงานจะได้งานแน่นอนนะ จะมีการติดต่องานเข้ามานะคะ เอ๊ะ อันนี้เหมือนคุ้นๆเหมือนในไลฟ์สดเลย มีงานติดต่อเข้ามาแล้วไงอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้นะคะ ระวังในเรื่องของการเงินนะ ระวังในเรื่องของการเงิน ระวังแบบว่ากิเลส <laughs> ของช็อปของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย พอเราจ่ายไปแล้ว เราจะรู้สึกว่าเราเสียดายทีหลังนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้จำเป็น เออ อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ อ่า รู้แล้ว รู้แล้ว <laughs> จะมีการส่งเมสเสจมานะคะ ว่าเออ ของของ ของที่คุณแบบเคยกดไว้อะไรอย่างเงี้ย แบบได้ คุณแบบว่ามันลดหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราแบบนะ ต้องซื้ออะไรประมาณเนี้ยนะคะ ในเรื่องของของลดราคาด้วย อืม บางคนรอเมสเสจ ห้าใบนี้ อ่ะ คนที่จะติดต่อมานะคะ มีสอง มีสองอย่างด้วยกัน หนึ่ง เรื่องงาน เรื่องโปรเจกต์ คุณได้แน่นอน ภายใน สามสิบ วันนี้มีการติดต่อ มีความคืบหน้า สอง ความรักค่ะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ รอการตอบแชท ติดต่อเมล คนที่คุณรอเขาตอบนั่นแหละ เนี่ย เออ คุณรอเขาตอบ เพราะว่า Two of Wands มันเป็นสอง สองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เออ คนที่คุณรอคอย เขาคือใครล่ะ เขาคือคู่รักของคุณนั่นเองนะคะ รอการตอบรอแบบว่าข้อตกลงรอที่จะแบบนัดหมายออกเดทอะไรอย่างเงี้ย อืม รอนัดหมายออกเดทหรือว่ารอที่จะมาเจออะสมมุติว่าคนที่แบบโสดน่ะนะคะ เจอกันแล้วแบบจะจะไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณรอแบบคนรักมาหาหรือรอคนรักส่งข่าวมาก็ได้ แต่หลายคนหลายท่านมีเกณฑ์ที่จะไปเดทนะคะ มีเกณฑ์ที่จะไปออกเดท นี่แหละค่ะ จะไปทัก เขาอาจจะติดต่อมาแล้วชวนคุณไปกินข้าวไปออกเดทหรือว่าไปดื่ม นี่ แล้วยังไงต่อดีไหมอ่ะ The Magician นะคะ เป็นคนใหม่ๆนะคะที่อาจจะเจอกันผ่านโลกโซเชียลนะคะหรือแบบว่าเดทออนไลน์ไปเจอกันผ่านโลกโซเชียลเหมือนแบบ มีบางอย่างให้ได้เจอกันไลฟ์สดเจอกันหรือ whatever แต่คนนี้ เจอผ่านโซเชียล นะคะจะมีการติดต่อมานะนัดไปออกเดทหรือว่าส่งข้อความมาหรือขอคบขอคุยอะไรอย่างนี้นะคะคนคนนี้ขอดูบุคลิกหน่อยได้ไหม คนคนนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบว่าในเรื่องของความรักนะเขาจะเป็นคนที่แบบว่า มีเสน่ห์มากมีเสน่ห์พอตัวเลยบุคลิกดีฉลาดนะคะแล้วจะเป็นคนที่น่าค้นหาพอสมควรนะคะ อืม มีความลึกลับน่าค้นหาเป็นได้ทั้งราศี ราศีมีนราศีเมถุนนะคะ ขอความเป็นธาตุหน่อยนี้ความเป็นธาตุจะมีธาตุดินด้วยนะคะ มีธาตุดินโดดเด่น เอาละค่ะก็นี่แหละภายในสามสิบวันนี้จะมีการติดต่อมาในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของการออกเดทขอให้คุณโชคดีนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ยืนยันดวงปังๆดีๆของคุณไปนะคะเลิฟๆค่ะ